ค่ะยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง montilatarot by อาจารย์หญิงนะคะผู้ที่อ่านไพ่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในทุกๆวันนะคะก็เช่นเคยวันนี้อาจารย์จะมาส่งพลังงานดีๆผ่านภายใต้แรนดอมนะคะหัวข้อที่มีชื่อว่า ใครนะคะจะมือลั่นส่งข้อความมาหาคุณหรือว่าทักมาหาคุณก่อนสงกรานต์นี้นะคะใครจะมือลั่นส่งข้อความหรือทักมาหาคุณก่อนสงกรานต์นี้มาดูกันว่าเขาเป็นใครนะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการมีปฏิสัมพันธ์จากทางช่องอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์สำหรับช่องนี้เป็นช่องสำรองนะคะช่องหลักของอาจารย์ก็คือธนิดาทารอตฝากไว้ด้วยนะคะทั้งสองช่องบางคนอาจจะฟังช่องธนิดาทารอตแล้วพลังงานไม่ตรงแต่มาฟังช่อง montilatarot แล้วพลังงานตรงก็ได้เลยหรือจะฟังทั้งสองช่องเพื่อเป็นการ support อาจารย์ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเพราะฉะนั้นให้พวกเราดึงดูดเอาแต่พลังงานที่มันตรงมันใช่ไปปรับใช้ในความสัมพันธ์นะคะแล้วสัญญากับอาจารย์ก่อนนะว่ามันเป็น energy โดยรวมนะไม่เจาะจงว่าเป็นเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าหากจะเจาะจงว่าเป็นดวงของเราจริงๆต้องมาเปิดดวงดูดวงกับอาจารย์นะซึ่งอาจารย์แนบไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะคลิกเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติมนะคะจะมีรายละเอียดบอกในการติดต่อสื่อสารอาจารย์นะคะก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะอ่ะโอเค อาจารย์ขออนุญาตใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะแล้วก็จะมีการข้อความให้พวกเราเล็กๆน้อยๆนะคะมาดูกันว่า ใครนะคะจะมือลั่นทักคุณมาก่อนสงกรานต์นี้นะคะ อาจารย์ขอใช้สำรับนี้ในการเช็คพลังงาน energy ของคนที่เข้ามาเจอแรนดอมนี้นะ Magic Moon Tarot นะคะ ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้หน่อยนะเป็นพลังงานลัคนาราศีนะคะแล้วก็คำใบ้เล็กๆน้อยๆนะคะพร้อมกับ <coughs> พลังงาน energy ช่วงนี้ของคุณนะคะ <coughs> ใบแรกหล่นมาเลยนะคะโอ้ Four of Wands คุณดูนะ คุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยสี่ไม้เท้าคือการได้ลงหลักปักฐานการได้เป็นครอบครัวการได้จับมือใครเดินการได้มีการจูงมือกันในวันสงกรานต์การที่คุณจะได้ไปเล่นสาดน้ำไปแดนซ์ในวันสงกรานต์ในวันมหาสงกรานต์ที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งอาจารย์มั่นใจว่าคุณจะมีความสุขได้จูงมือกันเข้างานแล้วล่ะทีเนี้ยนะบางคนอาจจะมีโอกาสได้จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ด้วยซ้ำไปนะลัคนาราศีของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหลายท่านนะคะที่ เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะส่วนมากคุณอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบภาพวาดที่มันออกเป็นแนว art art นะคะ art art ก็คือบางทีบางคนถ้าไม่ใช่ศิลปินจริงๆจะดูภาพนี้ไม่ออกว่าเป็นภาพอะไรหรือบางคนอาจจะชอบวาดชอบภาพที่มันเป็นแบบการลงด้วยการใช้พู่กันการใช้สีน้ำวาดภาพแล้วมันจะเป็นออกแนว art art นะคะคุณอาจจะชอบหรือบางคนอาจจะเรียนเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับการวาดรูปเกี่ยวกับการนาฏศิลป์นะคะหรือว่าพวก วาดรูปอะไรเงี้ยนะคะคุณจะชอบในเรื่องของภาพที่มันเป็นออกแนวอาร์ตนะคะชอบไปเที่ยวงานแบบนี้นะคะหรือบางคนอาจจะเคยไปเที่ยวงานห้องศิลปะที่มีการโชว์รูปโชว์ภาพต่างๆก็เป็นไปได้นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ และคุณเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีบางคนกำลังเตรียมนะคะเตรียมแพ็คกระเป๋านะคะเตรียมทุกอย่างเพื่อที่จะเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านในช่วงเทศกาลนะคะบางคนอาจจะอยู่ไกลมากค่ะต่างประเทศเลยนะคะก็อาจจะแบบยังก็อาจจะเป็นคนที่กำลังแบบเหมือนกับกำลังเตรียมตัวที่จะกลับมาเยี่ยมบ้านกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือบางคนกลับมาแล้วก็ได้นะบางคนอาจจะกลับมาก่อนสงกรานต์ก็ได้นะคะแล้วก็กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวมีความสุขกับการได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ บางคนคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันครบนะคะคือทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะ แล้วก็หลายท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็หลายท่านชอบเต้นรำบางคนอาจจะเป็นครูสอนเต้นรำหรือครูสอนเต้นแอโรบิกอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะเป็นครูสอนเต้นแอโรบิกได้นะ อะไรอีกอะ ภาพไปแล้วแล้วบางคนอาจจะมีภาพวาดที่เป็นการวาดแบบด้วยการลงพู่กันสีน้ำที่อยู่บ้านหรืออยู่คอนโดหรืออยู่อพาร์ตเมนต์หรือแม้กระทั่งอยู่ที่ทำงานนะคุณจะมีภาพวาดแบบคล้ายๆแบบเนี้ยนะคะอยู่ที่ห้องของคุณนะอ่ะโอเค การ์ดใบต่อมา The Judgment นะคะหลายท่านนะคะคุณเป็นคนที่ชอบแบบทำบุญแล้วขอพรและทุกวันนี้คุณก็ยังนั่งขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าสีไม้เท้ามาขยายไพ่ The Judgment นะชาวธาตุน้ำกรกฎพฤศจิกมีนคุณขออะไรโดยส่วนมากคุณขอให้คุณได้เจอคนคนนี้จริงๆแล้วขอให้คุณได้มีโอกาสได้แต่งงานหรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในคำว่าครอบครัวกับคนคนนี้ใช่ไหมและคุณจะมองว่าคนที่คุณกำลังขออยู่เนี่ยคือพรหมลิขิตคือ Destiny ที่มาพบมาเจอกันและคุณจะรู้สึกว่าคนที่คุณกำลัง ดูใจกันอยู่หรือว่าขออยู่หรือว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามันมีความผูกพันกันมากกว่าคนคุยมีความผูกพันกันมากเหมือนกับประหนึ่งว่าคุณกับเขาเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนานในที่นี้คืออาจจะเป็นนานในอดีตชาติเลยนะ บางคนคิดแบบนั้นคุณมีความรู้สึกแบบนั้นกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะโดยปกติเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์แหละเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ว่าคุณรู้สึกว่ากับคนคนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกยึดติดกันและเหมือนประเหมือนว่าประหนึ่งว่าคุณอาจจะเคยคุยกับเขามาก่อนหน้านี้รู้จักเขามาก่อนหน้านี้อันนี้คือความรู้สึกที่คุณมีต่อคนที่คุณนึกถึงอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ The Judgment นะคะคุณเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคน ชอบให้โอกาสคนหรือคุณอาจจะมีการให้โอกาสสิ่งใดสิ่งหนึ่งผ่านมาแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนไม่รู้การให้โอกาสอะไรให้โอกาสเพื่อน เพื่อนมาขอโทษหรือครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะคะ The Judgment เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกปักรักษาคุณอยู่ถ้าคุณขออะไรอาจารย์มองว่า The Judgment เนี่ยพลังงานที่คุณขอเนี่ยมันขึ้นไปถึงเทวดาขึ้นไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนึกถึงแล้วท่านกำลังจะประทานพรให้คุณแล้วนะอาจารย์มั่นใจว่าคุณกำลังจะได้รับพรนั้นนะคะพรนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อุ้ยพอนั้นคืออะไรคะที่รัก The Lover อันนี้ชัดๆเลยอาจารย์จับพลังงานสัมผัสได้ว่าคุณขอพรให้คุณได้สำเร็จความสมหวังกับคนคนนี้ได้สมหวังได้แต่งงานนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้สมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักกับคนที่คุณนึกถึงกับคนที่คุณขอพรนี่แหละและอาจารย์ก็มั่นใจว่า The Judgment ท่านให้โอกาสคุณจริงๆนะคะอันนี้เหมาะเลยนะคะถ้าคนคนนี้ติดต่อมาหาคุณก่อนสงกรานต์จะติดต่อมาแนวไหนก็ตามอาจารย์มั่นใจว่ามันจะเป็นในทิศทางที่ดีนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอยากจะกลับมาในอ้อมกอดของคุณอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้เป็นสามีเก่าเป็นภรรยาเก่าคุณก็ได้เพราะว่าไพ่ครอบครัวมันขึ้นนะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วคนที่เคยรู้จักครอบครัวซึ่งกันและกันแล้วนี่เป็นไปได้สูงสุดนะ The Lover คุณสมหวังในเรื่องความรักแน่นอนไม่ว่าคุณจะตั้งจิตอธิษฐานขอความรักกับใครอาจารย์มั่นใจว่าคุณจะสมหวังกับคนที่คุณตั้งจิตอธิษฐานอยู่ตอนนี้ The Lover ขึ้นและคุณกำลังมีพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักในช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยทั้งที่ตัวคุณอาจจะไม่โสดแล้วก็ได้หรือยังโสดอยู่หรือแม้กระทั่งการที่คุณกำลังแบบมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาในชีวิตคุณนะและ The Lover ชาวราศีเมถุนคุณเป็นคนที่ทำงานหนักมากแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้เงินทำงานมาหาเงินมาแต่ไม่ค่อยได้ใช้เงินตัวเองเพราะเงินตัวเองก็จะไปหยิบยื่นช่วยเหลือครอบครัวคุณแม่คุณพ่อพี่น้องพี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงอันนี้คุณจะได้นำไปช่วยเหลือ บุคคลต่างๆแต่การที่คุณจะใช้เงินคุณเนี่ยมันยากแต่คุณภูมิใจไหมคุณภูมิใจคุณไม่เคยเหน็ดไม่เคยเหนื่อยแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณได้รับที่คุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะกลับมาช่วยเหลือคุณคุณก็จะได้ความรักเห็นไหมเป็นความรักที่อบอุ่นเลย The Lover สี่ไม้เท้าการแต่งงานก็จะเกิดขึ้นความสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักอาจารย์มั่นใจว่าแรนดอมนี้มันเป็นแรนดอมที่ค่อนข้างดูจากหน้าไพ่แล้วมันมีแต่เรื่องของความสมหวังนะ แล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ว่าคนคนนี้อาจจะมือลั่นแล้วทักมาหาคุณหรือส่งข้อความมาหาคุณอาจจะเป็นคนเก่าหรือคนที่กำลังคุยกันอยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น The Lover ชาวราศีเมถุนคุณจะเจอรักแท้คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักคนรักกำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือแม้กระทั่งการเดินทางของความรักที่มาจาก The Judgment มาจากการขอพรของคุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับความรักครั้งนี้และมันจะเป็นความรักของการเริ่มต้นที่คุณมีความสุขที่สุดนะคะนี่คือพลังงานของคุณโอ้สุดยอดเลยไม่มีไพ่ดาบด้วยนะคะแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะฝากด้วยนะเจอแล้วก็แชร์ออกไปเยอะๆเลยอาจารย์ขอใช้สำรับนี้ดีกว่าสำรับนี้แล้วกันหยิบสำรับนี้แล้วก็เอาสำรับนี้สิ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ใครนะคะจะมือลั่นทักคุณมาก่อนส่งข้อความมาหาคุณก่อนในวันสงกรานต์นะคะก่อนวันสงกรานต์นะมาดูกันว่าเขาเป็นใคร เขาในที่นี้เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนคนนี้จะเป็นคนที่ดูนิ่งๆเนิบๆคิดช้าทำช้านะคะตัดสินใจช้าแต่ว่าในความช้าของเขามีความชัวร์ 100% คุณรู้ไหมคะว่าเขากำลังเดินทางมาด้วยความมั่นคงด้วยการจิตใจที่แบบมีความมั่นคงแน่วแน่ตัดสินใจ การเดินทางครั้งนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ คนทางไกลในที่นี้อาจจะเป็นนู่นเลยต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติไปเลยก็ได้ แต่คนคนนี้อาจารย์มั่นใจว่าเขามาด้วยความมั่นคงจริงๆ มาด้วยเหรียญก็คือมาด้วยความมั่นคง แม้กระทั่งกับการที่คนกำลังจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณด้วย ความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์กันหรือไม่อยู่ก็ตาม เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเนี่ยคุยกันมานานมากพอนะคะ บางคนอาจจะปีขึ้น ถ้า 2-3 เดือนอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ หรือถ้าคุณจะฟังเพื่อเป็นการแบบ support อาจารย์ก็ได้ แต่ถ้า 2-3 เดือนเนี่ยอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย แต่ถ้าปีหนึ่งขึ้นเนี่ย อันนี้คือเรื่องของคุณแน่นอน ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นด้วยความมั่นคง และอาจารย์ก็มั่นใจว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตั้งแต่แรก ณ วันนี้เขาก็รู้สึกอย่างนั้นกับคุณ การเดินทางมาของใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มาด้วยความมั่นคง มาด้วยความสง่างาม มาด้วยความ smart และมาด้วยความจริงใจด้วยนะ เพราะฉะนั้น Nine of Pentacles อัศวินเหรียญ ผู้ที่ต้องการมาปกป้อง ผู้ที่ต้องการมาดูแล ผู้ที่ต้องการมาให้ความมั่นคงกับใครสักคนหนึ่งกำลังเดินทางมานะคะ อันเนี้ยมาแน่นอนนะคะ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นคนชอบพูด หรือถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการแบบบอกรักบอกคิดถึงทุกวันคุณจะไม่ได้จากเขา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด แต่คำพูดที่เขาได้พูดออกมา เชื่อถือได้ว่าเป็นคำพูดที่จริงใจจากฝั่งเขานะคะ พลังงานใบนี้เป็นไพ่ของ The Magician แต่ต้องมีแต่นิดนึงนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มาก เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความเป็นคนเจ้าชู้มาก มีตัวเลือกเยอะ ถ้าเขาโสด เป็นแค่สาวโสด หนุ่มโสด และเขายังไม่มีสถานะกับคุณ เขาไม่ผิดที่เขาจะมีเสน่ห์ หรือเขาจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่ถ้าเขาไม่โสด แล้วยังทำตัวมีเสน่ห์ หรือเจ้าชู้ อันเนี้ยนิดนึง ให้ความผิดนิดนึงนะคะ แต่อย่างที่บอกเลย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากมีเสน่ห์ในเรื่องของการเอาอกเอาใจ มีเสน่ห์ในเรื่องของการพูด เป็นคนที่รู้หลบเป็นหลีก รู้หลีกเป็นหลบ เป็นที่ถูกตาต้องใจของตลาดความรัก The Magician หมายเลขหนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ที่ดำเนินเรื่อง ทุกเรื่อง และเป็นคนที่เหมือนเป็น number one ในหัวใจของใครคนใดคนหนึ่ง หรือของทุกๆคน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เวลาที่คุณเจอเขาเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ตาหวานมาก ตาหวานมีเสน่ห์ในเรื่องของสายตา ถ้าคุณได้จ้องตาเขาเนี่ยคุณบอกเลยว่าคุณจะหลอมละลาย และเขาจะเป็นคนยิ้มสวย จมูกโด่งปากกว้างตาคม แต่เขาจะเป็นคนฉลาดอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ฉลาดรู้ฉลาดคิดและเป็นคนรู้ทัน รู้ทันคนด้วย แล้วเขาก็รู้ทันด้วยว่าใครจะเข้ามาหาเขาด้วยวิธีไหนและเข้ามาหาเขาเพื่ออะไร คนคนนี้เข้าถึงยากนิดนึงนะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นคน friendly เป็นคนที่พูดแบบยังไงก็ได้สบายๆ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะคบแบบสเปะสปะนะ ถึงเขาจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ตาม แต่เขาก็เลือกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไพ่ The Magician เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนหุ่นดี เป็นคน smart ผิวดี หน้าตาดี และเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมาก แล้วก็เป็นคนพูดเก่งด้วยนะคะ คนคนนี้ชอบใส่เสื้อที่มีฮู้ดอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่เขาเป็นคนมีเซนส์มาก แล้วก็เป็นคนที่ชอบดูดวง และเป็นคนดูดวงเป็นด้วย และไม่แน่คนคนนี้อาจจะดูดวงเรื่องของคุณอยู่ก็ได้ และไพ่ใบนี้ The Magician เหมือนเขากำลังทำเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเหมือนเขาส่งพลังงานอะไรหาคุณอะ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ส่งพลังงานที่ไม่ดีหาคุณนะ เป็นเหมือนกับจิตวิญญาณที่มันยังสื่อ มันยังหล่อล้อม มันยังแบบ เหมือนกับเขามีความคิดเรื่องราวของคุณแหละดูไพ่ใบนี้ ดูทิศทางของลมอันนี้นะ เหมือนกับเขามีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันแบบสื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้คุณรู้อะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Magician เป็นไปได้ว่าวันนี้ถ้าคุณรู้สึกแบบแปลกๆในความสัมพันธ์นี้ หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับมีสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนเขาจะติดต่อกลับมา หรือบางคนอาจจะไปดูดวง หรือไปดูช่องอาจารย์อ่านไพ่อาจจะไม่ใช่ช่องอาจารย์ก็ได้หรืออาจจะไปเป็นของช่องอาจารย์ท่านอื่นเนี่ย และช่องอาจารย์ท่านนั้นอ่ะอาจจะมีคำทำนายที่ทักออกมาแล้วมันตรงแล้วมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็จะได้รับการติดต่อจากเขาอ่ะเมื่อคุณมาเจอคลิปอาจารย์ อันนี้คือสัญญาณจากหน้าไพ่ที่อาจารย์จับได้นะ เพราะฉะนั้น The Magician คนนี้เป็นคนฉลาด แล้วเขาก็อาจกำลังจะหาวิธีที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือกำลังหาวิธีที่จะเข้ามาง้อขอคืนดีคุณก็เป็นไปได้นะ เพราะอะไร เพราะความสัมพันธ์นี้บางคนก็อาจจะแค่งอนๆกัน หรือบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยังคุยกันอยู่นั่นแหละ แต่ยังแบบเป็นแค่คนคุย เขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะพูดคำว่ารัก หรือเขาจะเข้ามาบอกรัก หรือเขาจะเข้ามาแสดง take action ในความรู้สึกแล้วทำให้คุณรู้ว่าเขารักเนี่ยเขาจะทำยังไง เขากำลังหาวิธีอยู่นะ The Magician เป็นคนหล่อคนสวยเป็นคนมีเสน่ห์นะ แล้วอาจารย์ก็มั่นใจว่าเขาคิดถึงคุณมากนะคะ Seven of Swords ในขณะเดียวกันในขณะที่คุณมานั่งฟังอาจารย์อ่านไพ่อยู่เนี่ย อาจารย์มั่นใจว่าเขาส่องคุณอยู่นะ แล้วถ้ายิ่งถ้าเขาเป็นคนทางไกล ตอนนี้มันเป็นเวลาถ้าคุณอยู่ในช่วงบ่ายๆมันอาจจะเป็นช่วงเช้าของเขาเขาอาจจะตื่นมาปุ๊บก็อาจจะมาเปิดแล้วก็มาสไลด์ดูเฟซสไลด์ดูไลน์สไลด์ดูอินสตาแกรมแล้วก็มาส่องคุณอาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้ส่องคุณอยู่ และยิ่งถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์นะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนนี้ชอบใส่เสื้อที่มี hood มาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ hood ก็คือมีหมวกนั่นแหละที่รักนะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ กำลังทำอะไรลับหลังคุณไหมในอดีตที่ผ่านมา เนื่องจากว่าเขามีไพ่ The Magician อยู่ เขาอาจจะไปแอบคุยกับคนอื่น ทั้งๆที่คุยกับคุณอยู่ หรือทั้งๆที่มีคุณอยู่ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไปจับโป๊แตกกันได้ไหม มันก็เลยมีการทะเลาะกัน แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงนะ เพราะอาจารย์ดูว่ามันก็เป็นแค่พิทักษ์เล็งหึง เป็นแค่การไม่เข้าใจ เป็นแค่การไม่อธิบาย แล้วคุณรู้ไหมคะว่า Seven of Swords ใบนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนที่ผิดต่อสิ่งที่ทำหรือผิดต่อคำมั่นสัญญาที่เคยพูดไว้กับคุณ แสดงว่าคนคนนี้เขาเริ่มสำนึกผิด พอสำนึกผิดแล้วเคยทำให้คุณต้องเจ็บ เคยทำให้คุณต้องร้องไห้ แล้วจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณ แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะเข้ามา ประจันหน้ากับคุณเนื่องจากว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บเยอะหรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกร้องไห้จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะกล้าเข้ามาหรือเปล่าหรือเขาจะทำยังไงดีในการกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ก่อนที่เขาจะติดต่อมาหาคุณนะอาจจะต้องกลับมาส่องเฟซส่องไลน์ส่องอินสตาแกรมคุณก่อนหรือถ้าเขาส่องคุณไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจารย์ก็มั่นใจว่าคนคนนี้เขามีความฉลาดพอเขาคงไม่ได้โง่หรอกค่ะอาจจะสร้างอวตารของเฟซมาส่องคุณหรืออาจจะไปยืมเฟซเพื่อนยืมไลน์เพื่อนยืมอินสตาแกรมเพื่อนมาส่องคุณก็ได้วิธีส่องมันส่องได้ง่ายอยู่แล้วถ้าคุณไม่แบบทำเป็น private ถูกไหมถ้าคุณแบบเป็น public นะเขาส่องคุณได้อยู่แล้วแล้วในการส่องเขาคนนี้อาจารย์ก็ยังมั่นใจว่าเขาส่องเพราะว่าเขารู้สึกผิดแล้วสำนึกผิดอยากติดต่อเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยค่ะอยากติดต่ออยากพูดคุยอยากปรับความเข้าใจแต่มันก็ได้แต่แบบส่องแล้วก็แบบเหมือนกับเอายังไงดีนะยิ่งถ้าเห็นคุณเป็นสี่ไม้เท้าแล้วก็เป็นไพ่ของ The Judgment แล้วก็เป็นไพ่ของ The Lover ใช่ไหม ยิ่งถ้าเขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์มีคนมากดหัวใจกดไลค์กดแชร์คุณเยอะแยะมากมายเนี่ยยิ่งทำให้เขาเครียดนะเห็นไหม The Judgment ยิ่งโทษทีค่ะ The Magician ยิ่งทำให้เขารู้สึกเครียดยิ่งทำให้เขารู้สึกกังวลยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเหมือนส่งพลังงานอะไรให้มันถึงคุณให้ได้ให้คุณรู้สึกว่าเขาใกล้จะเข้ามาหาคุณแล้วนะ ใกล้จะเข้ามาหาแล้วนะบางคนมาส่องคุณคุณอาจจะไปเห็นการส่องเขาในสตอรี่แต่เขาอาจจะไม่กดไลค์กดหัวใจให้คุณถ้าคุณกับเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่มันสามารถส่องสตอรี่และคุณก็จะรู้ว่าใครมาส่องถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณรู้เลยว่าวันนี้ใครมาส่องคุณนะคะแต่เขาแค่ไม่กดไลค์นะคะไม่กดหัวใจให้นะคะไม่ส่งอะไรให้แต่มาส่องเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าฉันอยู่รอบๆตัวเธอนะ ฉันกำลังอยากจะเข้ามาหาเธอนะในเมื่อเธอเห็นว่าฉันส่องเธอแล้วเนี่ยเธอจะส่งข้อความมาหาฉันไหมเนาะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณไม่ส่งหรอกเพราะอาจารย์ก็มั่นใจว่าคุณไม่น่าส่งหรอกว่าคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมาส่องฉันแล้วนี่เอาละทีเนี้ยฉันได้ทีฉันก็เล่นตัวบ้างแหละถูกไหมอันนี้อารมณ์คุณเลยนะเพราะฉะนั้น Seven of Swords คืออาจจะมาแอบส่องหรืออาจจะมาส่องสตอรี่คุณหรือส่องอะไรก็ได้ที่คุณไม่สามารถรู้ว่าเขามาส่องอะนะคะแล้วอย่างที่บอกว่าอาการส่องเขาวันนี้คือส่องแล้วรู้สึกผิดรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกทนทุกข์ทรมานแล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษอยากจะคุยอยากจะสื่อสารปรับความเข้าใจอย่างมากๆนะคะตอนนี้นะเห็นไหมนะเหมือนอยากจะร้องคำว่าอะไรสักอย่างหรือเหมือนอยากจะพูดอยากจะกล่าวประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยดูปากนกตัวนี้สิ นั่นแหละ อันนี้ชัดเจนเลย10ถ้วย มันมีเหตุผลเดียวแล้วค่ะที่เขาจะมือลั่นทักมาหาคุณก่อนเพราะว่าเขาคงอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์กับคุณเนี่ยอยากสาดน้ำแบบนี้เลยนะอยากสาดน้ำกับคุณแบบนี้แหละอยากเล่นน้ำสงกรานต์กับคุณแบบนี้แหละอยากมีความสุขอยากไปนั่งดูเขาแดนกันบนเวทีอยากไปนั่งดูเขาเล่นน้ำสงกรานต์หรืออยากจะกลับมาดูแลครอบครัวอยากจะพาคุณกับลูกไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือแม้กระทั่งอยากจะแบบเหมือนพาลูกไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งคุณฝั่งเขาอยากมีโมเมนต์ที่เคยเป็นเหมือนในอดีตในเทศกาลที่ผ่านมานะเพราะอะไรเพราะ10ถ้วยก็ตอบได้ชัดเจนเลยว่าคุณเป็น The Lover ใช่ไหมแล้วเขาเป็น10ถ้วยเขายังคงรักและคิดถึงคุณอยู่อยากมีโมเมนต์ที่อยากมาอยู่ใกล้อยากมากอดอยากมาพะเนาพะนออยากจะมาดูคุณดูแลลูกอยากจะมาเห็นลูกวิ่งเล่นเล่น ก่อทรายในตามวัดอะไรเงี้ยคืออยากมี moment แบบนั้นเพราะว่าเขายังรู้สึกว่าคุณคือคนสุดท้ายที่เขาต้องการใช้ชีวิตคู่ด้วยคุณคือคนสุดท้ายที่เคยอยู่ดูแลเขาเวลาจะสุขจะทุกข์มันก็ยังมีคุณอยู่เพราะฉะนั้นลมหวนมาแน่นอน10ถ้วยเขาทั้งรักและคิดถึงคุณเพราะว่า7ดาบรู้สึกผิดแล้วรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำเพราะว่ามีเพชรเม็ดงามอยู่ต่อหน้าแต่ไม่เก็บรักษาไว้หรือเก็บรักษาไว้ไม่ได้เขาก็ต้องโทษตัวเองแล้วล่ะตอนนี้เพราะความเจ้าชู้ของเขาด้วย The Magician มันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปช่วงหนึ่งแต่วันนี้อาจารย์มั่นใจว่า10ถ้วยเห็นชัดเจนแล้วแหละและยิ่งมันไปเชื่อมโยงกับพลังงาน The Lover คุณอันนี้ตอบได้เลยว่าเขายังรักยังแคร์คุณอยู่และเขาก็อยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณจนสิ้นอายุขัยคิดถึงคุณมากนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอยากมี moment แบบนี้แหละอาจารย์เห็นแล้วนะคะอยากกลับมาเป็นครอบครัวอยากมาดูแลหัวใจนะคะ Eight of Wands เขาคิดเสมอว่าคุณคือแรงบันดาลใจในการกลับมานะ อาจารย์บอกเลยว่าเขาคิดเสมอว่าคุณคือแรงบันดาลใจในการกลับมาบางคนคุณกับลูกอาจจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขารู้สึกแบบ ผิดมากๆที่เขาทำกับคุณไว้แบบนั้น หลายท่านเป็นครอบครัวกันแล้วถึงจะไม่จดทะเบียนสมรสก็ตามคุณเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาแล้วบางคนเป็น10 ปีแต่ไม่จดทะเบียนกันหรอกมีลูกด้วยกันแล้วคุณคือแรงบันดาลใจจริงๆในชีวิตของเขาและคุณก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เขาไปตลอดชีวิตเหมือนกันแล้วเขาก็คิดถึงเรื่องของการกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณเหมือนเดิมการกลับมาเป็นคุณพ่อที่ดีการกลับมาเป็นคุณแม่ที่ดีหรือการกลับมาเป็นแฟนที่ดีที่คอยดูแลเอาใจใส่คุณเหมือนเมื่อก่อน เขาคิดที่อยากจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งและคุณคือแรงบันดาลใจให้เขาแบบได้คิดได้ไตร่ตรองได้สำนึกผิดด้วย แรงบันดาลใจจากคุณคืออะไรคือความรักที่คุณให้กับเขาเสมอต้นเสมอปลายนั่นไง สี่ไม้เท้าคือความรักที่เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวคือคุณน่ะดูแลเอาใจใส่เขาไม่พอนะคุณยังดูแลเอาใจใส่ครอบครัวเขายังเผื่อแผ่ไปถึงญาติพี่น้องเขาหรือถ้าเขาเป็นเจ้านายคนเป็นคนที่มีลูกน้องคุณก็ยังเผื่อแผ่ความรักตรงนี้ ไปให้กับลูกน้องเขาดูแลลูกน้องเขาเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวคือเหมือนกับคุณเปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเขาอะมันก็ยิ่งทำให้เขาตัดจากคุณไม่ได้และวันนี้เขาคิดถึงเรื่องคุณแบบ1,000,000%ในหัวของเขามีแต่เรื่องของคุณเพราะว่าคุณคือแรงบันดาลใจทำให้เขาต้องกลับมาความดีความซื่อสัตย์ของคุณนั่นแหละซึ่งมันจะย้อนกลับไปดู EP ที่15นะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะความดีความซื่อสัตย์ของคุณละจำใจจะต้องทำให้เขาวนกลับมาเพราะฉะนั้น Eight of Wands การอยากเริ่มต้นการอยากกลับมามีชีวิตที่เหมือนเดิมอยากมีครอบครัวอยากจะมีความสุขแบบเดิมอยากจะให้คุณดูแลเขาแบบเดิมในวันที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยวันที่แบบนู่นนี่คุณก็หาหยุกหายามาให้เขาอะอยากเริ่มต้นอะดูออกนะอ่ะไพ่ใบนี้โหลดออกมาเลย5ถ้วย เขาเจ็บปวดเขาเหงาเขาเศร้าแล้วเขาก็ทุกข์ใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณด้วยนะไม่ว่าเขาจะทำเรื่องอะไรอาจารย์มั่นใจว่าวันนี้เขารู้สึกผิดมากตั้งแต่ Seven of Swords ละรู้สึกผิดมากแล้วก็รู้สึกว่าการที่เสียคุณไปครั้งนี้มันเป็นการสูญเสียความรักความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จากที่เคย มีมาเลยไอ้ความสำคัญอื่นๆเนี่ยไม่ทุกข์ร้อนได้ขนาดนี้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยทำให้เขาปั่นป่วนได้ขนาดนี้แล้วทำให้คนอย่างเขาเนี่ยเอาดวงคุณไปดูด้วยซ้ำไปบางคนเพราะฉะนั้น5ถ้วยเขามีความกังวลมีความเศร้ามีความเหงาว้าเหวนะคะแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกเหมือนกับคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มันเคยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณกับเขาซึ่งความดีของคุณความซื่อสัตย์การที่คุณรักเขาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยขอให้แค่เขาน่ะรักคุณกลับมาก็พอเงินคุณก็ไม่ได้ต้องการอะไรคุณก็ไม่ต้องการคุณต้องการแค่เขาแบบเสมอต้นเสมอปลายรักเขาเหมือนที่เขารักคุณ แค่นั้นเองคุณต้องการแบบนั้นซึ่งเขาเองเขาอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ต้องการเรื่องเงินต้องการอย่างอื่นมากกว่าความรัก The Magician ไง เขาอาจจะไปเห็นแล้วด้วยความที่เขาอาจจะท่องโลกความรักมาเยอะแยะมากมายเอาคนโน้นคนนี้มานั่งแทนที่คุณนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใครเหมือนคุณมันไม่มีใครที่จะมาเทียบคุณได้มันยิ่งทำให้เขาเสียดายคุณมากนะคะ5ถ้วยเสียดายมากมันไม่ควรที่จะสูญเสียผู้หญิงคนนี้ไม่ควรที่จะสูญเสียผู้ชายคนนี้ออกไปจากชีวิตเลย เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งถ้าเขาไม่ต้องการสูญเสียเขาก็ต้องทำอะไรล่ะเขาก็ต้องกลับมาง้อขอคืนดีคุณ นะเพราะฉะนั้นการติดต่อมันเกิดขึ้นแน่นอนแหละนะก่อนสงกรานต์มันอาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีก็ได้เพราะว่าถ้าจะมาง้อคุณวันธรรมดามันก็ไม่ใช่วันพิเศษสิถูกไหมแต่วาเลนไทน์มันก็ผ่านมาแล้วอะ เดือนนี้มันคืออะไรวันสงกรานต์แล้วละกันเป็นฤกษ์งามยามดีมาง้อแบบเดี๋ยวเราไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันไหมเราไปเที่ยวจังหวัดนี้เราไปงานสงกรานต์จังหวัด ขอนแก่นไหมถนนข้าวเหนียวตรอกข้าวสารไหมนะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า มันยังมีอะไรที่มันเป็นแบบ Amazing ให้กับคุณอยู่แต่ว่าจะแบบจะมาวันธรรมดาชวนคุณไปทำบุญที่วัดวันนี้เป็นวันพระใหญ่มันก็อะไรอยู่ถูกไหมวันสงกรานต์นี่แหละเป็นฤกษ์งามยามดีอย่างน้อยมันก็เป็นวันที่เป็นประเพณีเป็นวันที่ผู้คนอาจจะ คืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจารย์คิดเองนะก็ถือว่ามันอย่างน้อยสุดการมาง้อคุณเนี่ยมันก็น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่แบบต่อยอดทำให้ได้คุยกับคุณหน่อยนะอย่างน้อยสุดก็อาจจะถามไถ่ก็ชวนคุณอาจจะไม่ได้แบบมาง้อคุณแบบตรงๆหรอกอาจจะไม่ได้แบบส่งข้อความมาเอ้ยแบบขอโทษนะนู่นนี่นั่นอาจจะแบบทักมาแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวสงกรานต์กันไหมวันนี้วันนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คุณแบบ เหมือนกับพยายามมีปฏิสัมพันธ์อะแล้วก็ดูเชิงคุณดูลาดเลาคุณว่าคุณจะมีการตอบอะไรเขาไหมถ้าคุณมีการตอบเขาก็จะเริ่มสานความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะไปขอโทษคุณในวันสงกรานต์ในวันที่คุณไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือในวันที่คุณกับเขาเดินไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันก็ได้อันนี้อาจารย์พูดแบบให้คุณเข้าใจนะไม่รู้คุณจะเข้าใจแต่อาจารย์เข้าใจคนเดียวใช่ไหมนะประมาณนี้คือเอาง่ายๆคือตอนที่เขาจะมาของ้อขอคืนดีคุณเนี่ยเขาอาจจะต้องแบบให้วันไหนสักวันหนึ่งเป็นวันพิเศษก็ดูแล้วแหละสงกรานต์มันเป็นวันที่พิเศษแล้วนะคะ9ไม้เท้า เหมือนกับเขาพยายามส่องคุณอยู่นะส่องคุณอยู่ไกลๆโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ แสดงว่าคนคนนี้จริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาน่าจะมีกำแพงกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะเพราะว่าเขาเป็น The Magician แต่ถามว่าเขาอยากก้าวออกมาในความสัมพันธ์ใน comfort zone ตรงนั้นของเขาไหมอยากก้าวแต่ด้วยความที่เขาอาจจะยังสามารถที่จะมีตัวเลือกได้อีกยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่มี commitment กับใคร หรือแม้กระทั่งยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใคร หรือเขาอาจจะเคยผ่านความบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นความรู้สึกลึกๆข้างในของเขา มันก็เลยทำให้เขายังอยู่ ในวงล้อชีวิตของเขาอยู่ ในกำแพงของเขาใน area ของเขาในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอยู่ มันเลยทำให้เขาอาจจะยังไม่พยายามที่จะก้าวไปพร้อมๆกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ มันเลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก้าวไม่เท้าก็คือการก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน เขาพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมๆกันกับคุณ เขาพร้อมที่จะขยายความสัมพันธ์พร้อมที่จะพัฒนาแล้ว แต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนทางไกล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้แต่สองทางนะเนี่ย คนคนนี้ชอบใส่กางเกงขาสั้นนะถ้าเป็นผู้หญิงดูเซ็กซี่นะคะ ผิวดีบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนหุ่นดีมาก สวยเซ็กซี่แล้วก็หล่อนะคะ อันนี้คือพลังงานในวันนี้นะ ก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงกับพวกเรานะคะ ทีนี้ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรเอาข้อความของเขาก่อนแล้วกันก่อนที่เขาจะส่งข้อความมาหาคุณในวันสงกรานต์นะก่อนสงกรานต์สิ อยากบอกรักคุณแต่ใจยังไม่กล้าพอแสดงว่าคนคนนี้รักคุณมากนะ ก็รู้อยู่10ถ้วยนะ สิ่งที่เธอพูดกับสิ่งที่เราพูดกับคุณในวันนั้นเนี่ยมันคือความจริง ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกับคุณนะ ไม่รู้แหละ คุณเอาไป adapt กับความสัมพันธ์คุณเอาไปสุดท้ายค่ะ อย่าร้องไห้เพราะฉันเลยที่รัก แสดงว่าเขาก็น่าจะรู้ว่าคุณร้องไห้กับเขาพอสมควรอ่ะอันนี้คือ random ในวันนี้อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Channel อาจารย์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า EP นี้ EP ที่ 16 นะคะ ขอให้พวกเราสมหวังในวันสงกรานต์จริงๆ บ๊ายบาย